ซ่องส้นตีนที่อะไรมาเนี่ยดูมันขับรถเตะเฮียหน้าส้นตีน เซิร์กมึงลากอยู่ที่ไหน มึงลากอยู่ไหน
ไอ้บอยไปดูคันเขียวอะใครอะบอย
บ้านก็ได้ลุงเริ่มบ้านก็ได้เดี๋ยวเข้าบ้าน
ไม่เดี๋ยวกูเนี่ยกูรอดักอยู่นะ
อยู่
เอาลุงไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่มาดูหน้าบ้านเพื่อ
แย่เขาผมขี่ผ่านมาเฉยครับ
แล้วจอดเพื่อ
ไม่ได้จะหนีทำไมอ่ะ
ใคร
โอ้มีแต่คันนึงตามผม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไหนไหนเซิร์ก ไป
ไม่ใช่ช่วยเพื่อนไป
ลุงผมขอเชิญหน่อยไม่ได้หรอ
ไหนวะไอ้เซิร์กอยู่ไหนอะ
เข้าไปแล้ว
พี่
เข้ามาแล้ว
ไม่พูดมันอะอ๋อ ตามหาตัวรูดตามหาตัวมาช่วยเพื่อนอะ
เราขึ้นรถไม่ได้นะ ไปเลยกันเลย
ไปไหนครับไปโรงเรียนเหรอครับคุณตำรวจ
ใช่ครับไปโรงเรียนครับไม่ครับแฟชั่นมาแต่ไหนไม่รู้ครับลุงมันมาเองครับไม่มีของตัวเองสักอันอะ กระเป๋าก็มีอะ
เป็นไงครับความรู้สึกของลายเซ็นถนน วันหนึ่งตายกี่รอบครับพ่อมอไซค์น่ะ
นับไม่ถ้วนครับ นับไม่ได้ ไม่เต้นขึ้นรถไม่ได้เหมือนกัน
ไปเฝ้ารถตำรวจคันหนึ่งเด้นู่นน่ะ ไปเฝ้ามอไซค์ตำรวจคันหนึ่งเด้ไปนั่นน่ะตรงนู้นน่ะ รอนปลดล็อกนะจุกกูยิงเลย
ครับขอเขียนไว้ข้างทางนะครับเดี๋ยวรถมาชนครับเกิดอุบัติเหตุเอาครับ ไงครับเพื่อนลงไปนู่นแล้ว
แรงเกินลุงแรงเกิน
ธรรมดา ซ่องส้นตีนเหี้ยอะไรมาเนี่ยดูมันขับรถเตะเหี้ยหน้าส้นตีน
ผมยังไม่อยากขับตามมันเร็วยัง
โอ้ ขวาซ้ายวะ รถกูแรงนะเนี่ยไอ้เหี้ยยังตามแม่งไม่ทันเลยอะดูดิ มึงไม่เบื่อบ้างไงวะไอ้เหี้ยเซิร์กไอ้สัตว์
ตอนไหนยิ่งเล็กมันยิ่งเลี้ยวอ่ะไอ้เลิกอ่ะ
รถมันสีดำเว้ยมันมองยากมากอะจบ เนาะมองไม่เห็นเลยอะ
ใช่ครับผมชอบมองตอนเนี้ยตอนมันเบรกเลี้ยวอ่ะผมมองไฟเอาอะ ดูมันขับดิ
เชี่ยไปทางไหนแล้ววะ เฮ้ย
หายไปแล้ว
เชี่ยโคตรไว ไวจริงนะไอ้เหี้ย ซอยเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย รถก็เลี้ยวแข็งด้วย
มันมี มันมีหนักกว่านี้ลุงผมเจออ่ะแต่ก่อนที่ผมนั่งกับมันบ่อยๆอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ ดูฮอได้จบ รถกูจะพังซ่อมก่อน ทำเหี้ยอะไรจบ
เขากำลังแบบชมอ่ะว่าตำรวจกำลังจะไอ้เขาลงหลังก็ขับไปที่กัน พุ่งออกไปนู่น
นี่มาอยู่ข้างหน้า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 มันเถิดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
นี่หลังซ้ายแตกครับ โอ้โห
จบคันที่ตามไม่ไหววะไอ้เหี้ยรถไอ้เซิร์กอะ
ตัวเวลาไม่ไหวอะ
เปลี่ยน แจ็คถอยดิ ตามไม่ทันอะไอ้เหี้ย
ว่าไม่ตามดีกว่า
ใช่ปะ
ตามทีก็รถพัง
เพื่อนครับพี่
เซิร์ฟอยู่ไหน
อยู่ในเลยอู่
เลข
เลข1013
จะออกแล้วบอกจะแบบประตูให้
ลงตัวนี้
มัดดากแล้วเพื่อนกูมัดดาก
ไอ้มึงจะลงไปดำเหี้ยไอ้ไล่จุก ไอ้ควาย มึงไม่มึงให้คนอื่นเปิดสิไอ้เหี้ยไปปิดด้วยแล้วมานี่มานั่งนี่ ไอ้ควายมานี่
ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้สวะไอ้สถุน โง่ไอ้เหี้ยคนมันโง่อะ
โง่
โง่
คิดไม่ได้คิดไม่ได้
โง่จัดไอ้เหี้ยแดกแม่ไม่ได้แต่ย่านะไอ้สัตว์
เชี่ยนี่
ประตู
ไอ้กิโลกิโลกิโลมีหาว่ากิโลกิโล
นั่นหลังกิโลมึงทำอะไรมึงจะยืนแอคทำเหี้ยอะไร
มึงจะไปทำเหี้ยอะไรเหี้ยจุกไอ้จุก
มึงไปเปิดดิ
เหี้ยอะไร
กูอยู่ในรถกูอยู่ในรถ
ไอ้กิโลเปิดประตู
มึงไปเปิดประตูด้านหลังไอ้ควาย ไอ้ควายมาดิ
ไอ้ควาย
ประตูหลัง
ไอ้เหี้ยจะยืนแอคทำเหี้ยอะไรสัตว์
ประตูหลังก็สบู่ตกไอ้กิโล
ไอ้เหี้ยโคตรโง่
เอา
คันนี้ไงมาตามไม่ทันเพราะว่าตามไอ้เนี่ย ไอ้ตำรวจอะ ตามไม่ทันหรอกคันเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้จูน
ซ้อมเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย ทางดีๆไม่มีให้มันขับหรือไงวะไอ้เหี้ยเนี่ย
มาไงเซิร์ฟผมลืมจนแบบว่ามีถนนหลวงมาแล้วอะมาไงเซิร์ฟ
กระดาษ3-4กูว่าแบบไอ้นี่ยังยากเลยนะตามไอ้เหี้ยเนี่ย ช่วยมองให้กูด้วยจบว่าขวาซ้าย
ได้ ขวามาขึ้น ขวาเกียบ ไปซอยเดิมลงไปซอยเดิมไปซอยเดิม นู่นตึกแดงตึกแดง อันนี้ก็หายไปแล้ว
ไม่มันจะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เนี่ยมันจะเลี้ยวทะลุกลับไปที่เดิม ตามแม่งโคตรยากเลยเฮียเอ้ยแท็กซี่มีกล่องซ่อไอ้จุกไปขอไถแท็กซี่มาดิ
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย แม่งตามทางแบบว่าที่มันแบบยากๆอ่ะ ปวดหัวว่าตามรถมันเนี่ย แต่ว่าหลุดฮอไม่ได้ฮะไอ้เซิร์กอะ ขับแบบนั้นหลุดฮอไม่ได้อะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity JK real for you wanna be get it มาได้ rich real family
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์ลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า